สวัสดีครับผมบู วันนี้นะครับผมจะมาสอน ไม่ใช่สอนสิต้องบอกว่าจะมาแนะนำรูน 3 หน้ารูนที่คนเล่นมือใหม่นะครับผมควรที่จะมีติดไว้นะครับ มันเป็นรูนที่ค่อนข้างที่จะครอบคลุมแล้วก็สามารถเล่นได้กับ ทุกตัวแล้วก็หลายตัวมากครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมารวบรัดแนะนำกันเลยดีกว่าครับ คือผมไม่มั่นใจว่าคนที่ ID เวล30 ปัจจุบันตอนนี้อาจจะมีหน้ารูนมาให้กี่หน้านะ รู้สึกว่าจะมี 3 หน้า แต่สมัยผมอาจจะมีมาให้แค่ 2 หน้า ที่เหลือก็คือต้องไปซื้อเพิ่มเอาเองนะครับ ก็ประมาณนั้น ก็แต่ว่าผมจะจัดมาให้ 3 หน้านะครับผม ก็คือแนะนำว่าควรจะมี 3 หน้านี้ก่อน แล้วเราค่อยซื้อหน้ารูนเพิ่ม แล้วเราก็จัดเป็นสไตล์ advance อะไรของเราก็แล้วแต่นะครับผม ต้องบอกไว้ก่อนว่ารูน 3 หน้านี้เป็นความคิดส่วนตัวของผมโดยเฉพาะนะครับผม ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วย เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะผมว่า เริ่มจากรูนหน้าแรกก่อนครับ รูนหน้านี้ผมจะตั้งชื่อรูนว่ารูน AD นะครับ ถ้าสังเกตดีๆ สังเกตตรงสถิติตรงนี้นะครับผม รูนหน้านี้จะบวกอะไรบ้าง บวกเกราะ 9 ครับ บวกพลังโจมตี 15 บวกต้านทานเวท 12 รูนหน้านี้เหมาะสำหรับตัว AD ที่เป็นตัวตีใกล้ ทุกตัวครับ ยกตัวอย่างเช่น เรเนกตัน นาซัต มัตตยีอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ คือตัว AD ที่ตีใกล้นะผมบอกไว้ก่อนว่าเหมาะสำหรับตัว AD ตีใกล้ อย่างเซตทารอนอะไรอย่างนี้ก็ใช้ได้ครับ คาซิกอะไรอย่างนี้ก็ใช้ได้ คือเหมาะสำหรับตัวตีใกล้ โอเค รูนหน้านี้ก็จะใส่เป็นรูนแดงนะครับ บวกพลังโจมตี 9 อัน รูนเหลืองบวกเกราะ 9 รูนฟ้าต้านทานเวท 9 รูนใหญ่ บวกพลังโจมตี 3 อันนี้เหมาะสำหรับตัว AD ที่เป็นตัวตีใกล้นะครับ แล้วก็คือเป็นตัว AD ตัวตีใกล้ที่ไม่ต้องเน้นเรื่องโจมตีมากครับ ตัวที่โจมตีแล้วตีใกล้ที่เน้นโจมตีก็อย่างเช่นมัตตยี แจ็ควาย อะไรประมาณนี้ครับ อาช็อกอะไรเงี้ยครับ ก็คือมันจะไปอยู่ในรูนหน้าถัดไปนะครับ ผมไม่รู้ว่าผมจะอธิบายเข้าใจหรือเปล่านะ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วย รูนหน้านี้ผมจะตั้งชื่อว่าAttack Speed ก็คือ รูนที่เน้นความเร็วในการโจมตี แต่ว่าก็เป็นสายกายภาพเช่นเดียวกันครับ เรามาบอกความสามารถของหน้ารูนนี้ก่อน หน้ารูนนี้จะบวกความเร็วในการโจมตี 14 เกราะบวก 9 พลังโจมตีบวก 8 ต้านทานเวทบวก 12 นะครับ รูนนี้เหมาะกับอะไร เหมาะกับ AD ยิงไกลครับ ยกตัวอย่างเช่น เวน ทิตาน่า ทวิต เอสเลียว ตัวที่มันเป็น ADC ครับ Silver อะไรอย่างนี้ใช้ได้หมด ถามว่าทำไมต้องเอารูนหน้านี้มา เพราะอะไรถึงเหมาะสำหรับตัว ADC หรือ AD ที่ยิงไกล เพราะว่าความเร็วในการโจมตีครับ จะทำให้แชมเปี้ยนพวกนี้เล่นได้ง่ายขึ้น เล่นได้ลื่นขึ้น เวลาจังหวะเดินตี หรือว่าเดิน last creep ช่วงต้นเกมครับ มันจะทำให้เราเล่นได้ลื่นขึ้นนะ ซึ่งผมมองว่าความเร็วในการโจมตีเนี่ยจำเป็นมากสำหรับ AD ยิงไกลช่วงต้นเกมครับ แน่นอนครับว่ารูนนี้เราสามารถประยุกต์ใช้กับ AD ที่ตีใกล้ได้ ยกตัวอย่างเช่น Yi Y Jack Aatrox อะไรอย่างเงี้ยครับ ตัว AD ตีใกล้ที่เราเน้นโจมตีปกติ โอเค น่าจะพอเข้าใจกันนะ แต่รูน AD ธรรมดาอันหน้าเนี่ย คือมันจะเป็นพวกแบบ เซต ทารอน เรเน็กตัน อะไรอย่างนี้ครับ คือไม่ได้เน้นตีขนาดนั้น skill ก็มีผลด้วยอะไรเงี้ย เราก็จะใส่ damage มาให้เยอะ ไม่ได้ใส่ความเร็วในการโจมตี โอเค เดี๋ยวผมจะบอกว่ารูนหน้านี้บวกอะไรบ้าง คือเอาเป็นตามหลักง่ายๆนะครับผม เราจะใส่เกาะ 9 อัน แล้วก็รูนต้านทานเวทมา 9 นะครับ ส่วนรูนแดงใส่พลังโจมตีมา 9 เหมือนกันครับ รูนใหญ่ใส่มาเป็นความเร็วในการโจมตี อันนี้คือรูนที่เหมาะสำหรับ ADC นะครับผม พูดง่ายๆเลยคือเหมาะสำหรับตัว AD ที่เน้นตีครับผม มันจะทำให้การเล่นเรามันไหลลื่นขึ้นนะ ถ้าเราใส่ความเร็วในการโจมตีมาช่วงต้นเกม อ่ะโอเค ไปรูนหน้าถัดไป อันนี้แน่นอนครับผมเป็นรูนเวท เหมาะสำหรับตัวเวททุกตัวครับผมที่เราจะคิดว่าเราจะเน้นเวทได้นะ ผมจะแนะนำก่อนเลยว่ารูนอันนี้บวกอะไรบ้าง รูนหน้านี้จะบวกพลังชีวิตที่เลเวล18 ครับ อยู่ที่ 216 แล้วก็เจาะเกราะเวท 7.8 พลังเวท 2.6 ครับ ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะบอกทีละอย่างครับ รูนแดงเจาะเกราะเวท 9 อัน รูนเหลืองใส่บวกพลังชีวิตมา 9 อันครับผม บวกพลังชีวิตต่อเลเวลนะ ส่วนรูนฟ้าบวกพลังเวท 9 อันครับ รูนใหญ่บวกพลังเวทอีก 3 อัน ก็คือรูนนี้เหมาะสำหรับตัวที่เป็นตัวเวทหมดเลย skill เป็นเวทอะไรเงี้ยเราสามารถใส่รูนนี้ได้ก่อน ซึ่งผมมองว่าหน้ารูน 3 หน้านี้ค่อนข้างที่จำเป็นมากครับสำหรับคนที่มือใหม่แล้วไม่รู้จะจัดหน้ารูนแบบไหนอะไรยังไงดี ผมแนะนำให้มี 3 หน้านี้ก่อนนะ แล้วเราค่อยจัดอะไรเพิ่มไป แล้วบางคนอาจจะมีคำถามว่าบางคนนะจะจัดหน้ารูนแบบนี้ครับ เดี๋ยวจะจัดให้ดูนะ อันนี้หน้านี้บางคนเนี่ยเขาจัดหน้ารูนแบบนี้ <coughs> อย่างถ้าสมมติว่าเล่นตัว AD เขาจะจัดแบบนี้ บางคนนะ บางคนครับปึ๊บเนี่ยคือเขาจะใส่แบบว่าพลังโจมตีมาหมดเลย ถ้าเล่นตัวเวทก็ใส่เวทมาหมดเลย 9 อันไอ้แบบทั้งหน้าเลยคือพลังเวทหมดเลย เล่นตัว AD ก็ใส่แบบพลังโจมตีไปหมดเลยอย่างเงี้ย ผมมองว่ามันไม่คุ้มนะ คือถ้าใครมองแบบไหนก็อาจจะเห็นต่างกันแหละ แต่ผมมองว่าแบบนี้ไม่คุ้มครับ คือมันบวกน้อยมากเลยอะดูดิ 0.28 อันนี้ 0.43 ก็โอเคขึ้นมาหน่อย แต่ผมมองว่า มันน้อยอ่ะมันน้อยมากอ่ะคือไม่รู้ว่าเราต้องใส่อันนี้กี่อันถึงจะเท่ากับรูนแดงที่บวกพลังโจมตี1อัน ซึ่งผมมองว่าไม่คุ้มเราไปใส่อย่างอื่นที่มันทำให้เรายืนเลนง่ายขึ้น ดีกว่าครับอันที่มันบวกเป็นสายของมันเพราะว่า รูนสีแดงนะครับมันก็จะเป็นสายเชิง สายแบบลุกๆอะครับบวก พวกบวกพลังโจมตีความเร็วในการโจมตีเจาะเกราะเจาะเกราะเวทอะไรเงี้ยครับมันจะเด่นเรื่องพวกนี้นะพวกสีแดงมันจะบวกให้เยอะ เราพยายามใส่ตามสายมันครับมันจะโอเคที่สุดอย่างรูนเหลืองเนี้ย เขาจะให้เกราะมาเยอะให้บวกพลังชีวิตมาเยอะ อะไรประมาณนี้ครับผมที่มันจะเด่นๆนะส่วนสีฟ้าเนี่ยจะเกี่ยวกับพวก skill ครับคือ พวกลด cooldown skill บวก mana เพิ่มพลังเวท อะไรประมาณนี้ครับรูนสีฟ้ามันจะให้มาเยอะกว่ารูนอื่นครับคือเราพยายามจัดให้ตรงสายรูนเพื่อที่จะดึงรูนสีนั้นออกมาให้เต็มประสิทธิภาพครับ ส่วนรูนใหญ่มันจะเป็นแบบ freedom นะคือมันก็บวกทุกสายเยอะหมดก็แล้วแต่เราแต่หมายถึงว่ารูน3สีเนี่ยพยายามจัดให้ตรงตามสายมันส่วนตัวผมมองว่าแบบนี้นะแล้วก็ไม่รู้ว่า จะอธิบายได้ดีหรือแย่หรือผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ยังไงก็ เดี๋ยวผมจะอันนี้ให้ดูอีกรอบครับผม รูนที่จำเป็นครับมีรูนหน้านี้1หน้าละรูน AD เหมาะสำหรับตัวตีใกล้ตัว AD ที่เป็นตัวตีใกล้ที่เน้น skill ไปด้วยยกตัวอย่างเช่นดาเลียสเรเนกตัน คาซิก ทารอนเซตอะไรประมาณนี้ครับผม แล้วต่อไป รูนนี้บอกเลยเหมือนเป็นรูน ADC ก็คือเหมาะสำหรับตัว AD ที่เป็นพวกเวนทิตาน่าทวิต ซิลเวอร์ อะไรอีก ประมาณนี้ครับคือตัว ADC อ่ะสามารถใช้ได้หมดครับเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะเน้นตีมากกว่า ADC เราจึงต้องใส่ความเร็วในการโจมตีมามันจะทำให้เราเล่นง่าย รูน2หน้าแล้วนะส่วนรูนหน้าสุดท้ายครับก็คือเหมาะสำหรับตัวเวททุกตัวครับผมทุกตัวสามารถเอาไปเล่นได้ โอเคนี่ก็คือรูน3หน้าที่ผมอยากจะแนะนำแล้วก็สำหรับมือใหม่ควรจะมีติดไว้3หน้านี้ก่อนนะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะครอบคลุมเล่นได้ทุกตัวนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคลิปนี้การจัดหน้ารูนแบบนี้เป็นการจัดหน้ารูน ที่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมอย่างเดียวเลยนะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยครับผมยังไงก็วันนี้ขอลาไปก่อนครับและหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับผมโอเควันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ